ถ้าคุณเป็นสายลุย สายแคมปิ้ง สายสปอร์ตกำลังมองหารถ SUV คู่ใจ ทำไมไม่ลองดูเจ้าคันนี้ล่ะคะ กับตัว Honda CR-V 1.6 EL นะคะ 4 Wheel Drive รถปี 2021 ค่ะ ตัวนี้นะคะถือได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ กับตัว crv gen5 และเป็นตัว Minor Change ด้วยนะคะ มีการปรับโฉม Minor Change ย่อยนะคะปลายปี 2020 ค่ะ ซึ่งมีการดีไซน์ตัวกระจังด้านหน้าแบบใหม่นะคะ เพิ่มความสปอร์ตและความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงค่ะ ยังมีการปรับในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ที่เรียกได้ว่าเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ราคาเปิดตัว 1,759,000 บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะคะ 1,600 ซีซี ให้ขุมพลังอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT และการปรับโฉมของเขากับตัว Minor Change นะคะ มีการปรับในเรื่องของตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำเงานะคะ หรือว่าตัว Gloss Black นั่นเอง ให้ดีไซน์สปอร์ตและความคมเข้มมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ตัวกันชนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มีการปรับให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวไฟหน้าจะเป็นโคมลมดำนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ รวมไปถึงกับไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นรูปแบบ LED อีกด้วยค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ล้อแบบใหม่นะคะ มาพร้อมกับขนาด 18 นิ้วด้วยกันค่ะ มาดูกันต่อกับภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Memory Seat นั่นเอง และนะคะยังมีกับตัว Panoramic Sunroof อีกด้วย ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ได้ตัวพวงมาลัยเป็นตัว Multifunction ค่ะ มาพร้อมกับตัว Paddle Shift นะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมีเดียนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator ค่ะ ยังมีกับตัว Wireless Charger นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการชาร์จโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ 3 แถว 3 ตอนนะคะ 7 ที่นั่งด้วยกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขายังใส่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยกับตัว Honda Sensing เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ระบบเตือนการชนค่ะ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามคันหน้า ระบบแจ้งเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร ระบบเตือนเมื่อมีอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะสำหรับในส่วนของฝาท้ายค่ะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบแฮนด์ฟรีอีกด้วยนั่นเองค่ะ และเจ้าคันนี้เราได้มีการคัดสภาพรถมาอย่างดีค่ะ รถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% นะคะ ซึ่งเรามีการเก็บงานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการทำสีฝากระโปรงด้านหน้า และตัวกระจังด้านหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นรอยสะเก็ดหินเราจะมีการเก็บนะคะเพื่อความสวยงามด้วยสี 2K นะคะ เป็นสีคุณภาพดีเลยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าช่วยยืดอายุการใช้งานได้แบบยาวนานมากยิ่งขึ้น และช่วยในเรื่องของการถนอมสีรถของคุณให้อยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ เจ้าคันนี้เรายังมีการติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันกับตัวนามิฟิล์มนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันแสงแดดแสง UV นะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ถึง 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ รถของเราทุกคันนะคะยังมีการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำ Good Inspection อีกด้วยนะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบสภาพโครงสร้างและบอดี้ให้ความมั่นใจกับคุณลูกค้าทุกท่านได้เลยนะคะ และใครที่สนใจนะคะ คันนี้เลยที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ กับสิ่งที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี และการเก็บงานที่เราเก็บงานให้คุณลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะเช็คราคานะคะ ได้ตามเว็บประกาศขายรถได้เลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีกับบริการหลังการขายดีๆอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ และถ้าคุณมาจากคลิปนี้นะคะ คุณจะได้รับกับ warranty เครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 247 รายการ เป็นการรับประกันศูนย์นะคะ 2 ปีหรือว่า 20,000 โล และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ 2 ปีเต็มอีกด้วย ใครสนใจอย่ารอช้ารีบติดต่อมาได้นะคะ สามารถแจ้งได้เลยว่ามาจากคลิปรีวิว CR-V คันนี้ หรือว่าติดต่อมาหาเก๋ได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ